เพื่อนเนาะมานึ่งเก็บรักษาไว้กินได้นานเลยค่ะเด้อ แบบซุปบ่ได้หลายไม่ได้แบบซุป ได้3-4ถุงเนาะค่ะเนาะคุณยายได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะอยู่เด้อวันนี้ เก็บรักษาเนาะ พุ่นนะ หน่อไม้สดๆหนึ่งเก็บรักษาไว้ได้เป็นปีเพื่อนๆนี่อะไร สวยงามมากอ่อนดีเด้อเพื่อนๆ หน่อไม้สดๆแล้วก็เอามานึ่งไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อน เก็บไว้ได้กินนานเด้อเพื่อนๆหน้านี่หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ออก แต่อะไรไม่ได้ทำให้ดู นะ หน่อไม้สดๆหนึ่งเก็บรักษาไว้ได้เป็นปีเพื่อนๆซุปเนาะค่ะเนาะนี่ แบบซุปเด้อค่ะเด้อแบบนี้ อันนี้ก็นึ่งธรรมดาเด้อค่ะเด้อนี่ หน่อไม้สดๆนางเลยเนาะค่ะเนาะ ต้ม ทำซุปก็อร่อยเด้อค่ะเด้อไปทำแกงก็อร่อยค่ะเมนูหน่อไม้ นางเลยเนาะค่ะเนาะ ต้ม ทำซุปก็อร่อยเด้อค่ะเด้อไปทำแกงก็อร่อยค่ะเมนูหน่อไม้ เพื่อนเนาะมานึ่งเก็บรักษาไว้กินได้นานเด้อค่ะเด้อ แบบซุปบ่ได้หลายไม่ได้แบบซุป ได้3-4ถุงเนาะค่ะเนาะคุณยาย เก็บไว้ได้กินนานเด้อเพื่อนๆหน้านี่หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ออก แต่ยายไม่ได้ทำให้สุกเด้อเพื่อนๆยายนึ่งจนสุกเด้อเด้อ แล้วยายก็สิซ่อนถุงอีกเด้อค่ะเด้อนี่ ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะอยู่เด้อวันนี้ เก็บรักษาเนาะ พุ่นนะ หน่อไม้สดๆหนึ่งเก็บรักษาไว้ได้เป็นปีเพื่อนๆนางเลยเนาะค่ะเนาะ ต้ม ทำซุปก็อร่อยเด้อค่ะเด้อไปทำแกงก็อร่อยค่ะเมนูหน่อไม้ หน่อไม้สดๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แบบซุปเนาะค่ะเนาะคุณยายไรนึ่งเสร็จแล้ว หน่อไม้เยอะๆ รสชาติหวานเด้อค่ะเด้อหน่อไม้กิน หน่อไม้สดๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แบบซุปเนาะค่ะเนาะคุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วขอบคุณมากๆค่ะ สวยๆ เก็บไว้ได้กินนานเด้อเพื่อนๆ หน้านี่หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ออก แต่ยายไลไม่ได้ทำให้ดู ทำได้หลายอย่างเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เยอะค่ะ สวยสวยสวย ทั้งวันเลยค่ะคุณยายไลวันนี้ หน่อไม้สดๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แบบซุปเนาะค่ะเนาะคุณยายไลนึ่งเสร็จซุปเนาะค่ะเนาะนี่ แบบซุปเด้อค่ะเด้อแบบนี้ อันนี้ก็นึ่งธรรมดาเด้อค่ะเด้อนี่ หน่อไม้สดๆดูเด้อค่ะเด้อ แบบ หน่อไม้สดๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แบบซุปเนาะค่ะเนาะคุณยายไลนึ่งเสร็จ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้คุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วค่ะ ไปทำแบบซุป พอเราอยากกินเราก็ไปอุชนะแบบค่ะ เพิ่งเสร็จค่ะ เพิ่งเสร็จ วันนี้นึ่งหน่อไม้ทั้งวันเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลทำนึ่งหน่อไม้ไว้ โอ้ แดดคือส่องเถอะเนาะเพื่อนๆ นึ่งหน่อไม้ทั้งวันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยๆ <coughs> โอ้ย หน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะเด้อเพื่อนๆ เยอะค่ะ สวยสวยสวย ทั้งวันเลยค่ะ คุณยายไลวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้คุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วค่ะ ไปทำแบบซุป พอเราอยากกินเราก็ไปอุชนะแบบค่ะ เพิ่งเสร็จค่ะ เพิ่งเสร็จ วันนี้นึ่งหน่อไม้ทั้งวันเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลทำนึ่งหน่อไม้ไว้ โอ้ แดดคือส่องเถอะเนาะเพื่อนๆ เก็บรักษาไว้ได้นานเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลจะยังบ่ทันซ้อนถุงเนาะ เพิ่นฮ้อนเนาะ คุณยายไลจะมาซ้อนถุงเพิ่นบัดนี้ สุกเด้อเพื่อนๆ ยายไลนึ่งจนสุกเด้อเด้อ แล้วยายไลก็สิซ้อนถุงอีกเด้อค่ะเด้อนี่ พุ้นนะ หน่อไม้สดๆหนึ่งเก็บรักษาไว้ได้เป็นปีเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะหน่อไม้คุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วค่ะ ดูเด้อค่ะเด้อ เก็บรักษาไว้ได้นานเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลจะยังบ่ทันซ่อนถุงเนาะเพิ่นฮ้อนเนาะคุณยายไลจะมาซ่อนถุงเพิ่นบัดนี้ เก็บรักษาไว้ได้นานเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลจะยังบ่ทันซ่อนถุงเนาะเพิ่นฮ้อนเนาะคุณยายไลจะมาซ่อนถุงเพิ่นบัดนี้ หน่อไม้เยอะๆ รสชาติหวานเด้อค่ะเด้อหน่อไม้กินไปทำแบบซุป พอเราอยากกินเขาก็ไปอุใช้น้ำกันได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะอยู่เด้อวันนี้ เก็บรักษาเนาะ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะเด้อเพื่อนๆ เยอะค่ะสวยสวยสวย ทั้งวันเลยค่ะคุณยายไลวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะหน่อไม้คุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้สดๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แบบซุปเนาะค่ะเนาะคุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วทำแบบซุป พอเราอยากกินเขาก็ไปอุใช้น้ำกันดูเด้อค่ะเด้อ เรียบ <coughs> ว้าย หน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะกิมซุงเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้เยอะๆ รสชาติหวานเด้อค่ะเด้อหน่อไม้กิน เมนูหน่อไม้ค่ะ คุณยายไลนึ่งเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ได้เยอะเด้อค่ะเด้อ ค่ะเนาะ อยู่ได้นานเด้อค่ะเด้อ นึ่งจะกิมซุงเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะ รอให้เพิ่นเย็นก่อนนะยายไลจังจะได้ซ่อนถุงอีกสั้นหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ ได้เยอะเลยค่ะ สุกเด้อเพื่อนๆยายไลนึ่งจนสุกเด้อเด้อ แล้วยายไลก็สิซ่อนถุงอีกเด้อค่ะเด้อนี่ พุ่นนะ หน่อไม้สดๆหนึ่งเก็บรักษาไว้ได้เป็นปีเพื่อนๆ โอ้ย หน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะเพื่อนเนาะมาเนึ่งเก็บรักษาไว้กินได้นานเลยค่ะเด้อ แบบซุปบ่ได้หลายมันนี่แบบซุป ได้3-4ถุงเนาะค่ะเนาะคุณยายอะไร สวยงามมากอ่อนดีเด้อเพื่อนๆ หน่อไม้สดๆแล้วก็เอามานึ่งไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อน เก็บไว้ได้กินนานเด้อเพื่อนๆหน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ออก แต่ยายไรไม่ได้ทำให้ดู เก็บไว้ได้กินนานเด้อเพื่อนๆหน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ออก แต่ยายไรไม่ได้ทำให้ดู เก็บไว้ได้กินนานเด้อเพื่อนๆหน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ออก แต่ยายไรไม่ได้ทำให้นานเลยเนาะค่ะเนาะ ต้ม ทำซุปก็อร่อยเด้อค่ะเด้อไปทำแกงก็อร่อยค่ะเมนูหน่อไม้ กิมซุงเด้อค่ะเด้อ คุณยายไรปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะ กิมซุงเด้อค่ะเด้อ คุณยายไรปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะ นะคะนี่